สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ผมปิยพงศ์ครับ
มันอยู่ที่ไหนครับ กลุ่มอะไรครับนี่
อยู่กลุ่มผึ้งบ้านทางสายลวดครับ
กลุ่มจดวิสาหกิจชื่ออะไรครับ
ชื่อ น้ำผึ้งป่าทางสายลวดครับ
น้ำผึ้งป่าทางสายลวด แล้วบ้านทางสายลวดนี่อยู่ตรงไหน ของศรีสะเกษ
อยู่ตำบลไพรพัฒนาครับ
โอ้ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ข้างหลังนี่เป็นเป็นอะไรครับนี่
ข้างหลังเป็นกล่องผึ้งครับ
กล่องผึ้ง
กล่องผึ้ง
อืมตีตีประกอบเรียบร้อยแล้ว
ประกอบเรียบร้อยพร้อมที่จะ
ทำยังไงต่อครับนี่
จะเอาไปติดตั้งครับ
ไปติดตั้ง
ในป่า
ช่วงเดือนไหนครับที่จะติดตั้งได้บ้าง
ก็ช่วงเดือนมกรากุมภาเนี่ยครับ
มกราคมกุมภายังทันอยู่เนาะ
ยังทันอยู่ครับ
ถ้าถ้าพ้นกุมภาจะทันไหม
พ้นกุมภาไม่ทันครับไม่ทันเดือนห้า
อ๋อ ต้องต้องภายในเดือนนี้
ครับ
โอ้สมาชิกบ้านวิสาหกิจทางสายลวดนี่มีกี่ท่าน
มี สิบห้าท่านครับ
สิบห้าคนตอนนี้ตัดกล่องครบหรือยัง
ครบแล้วครับ
เหลือการติดตั้ง
เหลือการติดตั้งเป็นเป็นบางคน
อ๋อ อืมอืม อันนั้นก็เป็นกล่องผึ้งใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วดอกไม้ปีนี้ค่อนข้างจะให้ดอกดีนี่มันมีผลต่อการเลี้ยงผึ้งยังไงบ้าง
ดอกไม้เยอะก็
เยอะไหมปีนี้เยอะไหม
ครับ
เยอะทุกชนิดเนาะมีอะไรบ้างที่ที่ออกเยอะบ้างในบ้านเรา
ดอกไม้เยอะทุกชนิดครับ มีดอก คอแลน
คอนแลนด์
ดอก ดอก อ่าดอกต้นรังครับ
อืม
แล้วก็ดอกดอกไม้ป่าเนี่ยแหละครับ
ดอกไม้ป่าดอกไม้บ้านก็ออกหลายเฮือนผลไม้ก็เยอะใช่ไหม
ครับ ผลไม้ก็เยอะครับดอกมะม่วงดอกมะเฟืองดอก ผลไม้ต่างๆนะครับ
อ๋อ
ออกเยอะ
ลิ้นจี่อืมอืมก็แสดงว่าปีที่แล้วกับปีนี้ถ้าเทียบปริมาณดอกไม้แล้วเป็นยังไง
ปีนี้น่าจะเยอะกว่าครับเพราะว่า
เออ
ดูตามที่สำรวจดูก็ดอกไม้ออกแล้วออกเยอะด้วยครับปีนี้
อืม
ก็คาดว่า น้ำผึ้งจะจะเยอะ
น้ำผึ้งจะเยอะจะมีจะส่งผลดีต่อกลุ่มเราใช่ไหม
ครับ
โอ้ฉะนั้นต้องรีบติดตั้งกล่องเนาะ
ครับ
โอเคแล้วนี่คืออะไรครับนี่
นี่คือน้ำผึ้งครับ
อืม น้ำผึ้ง ตรา
ตรา ผึ้งป่าภูไพร
อ๋อผึ้งป่าภูไพร
ครับ
อันนี้บรรจุภัณฑ์นี่เราได้รับสนับสนุนจากไหนครับนี่
ได้รับสนับสนุนจากอุตสาหกรรมจังหวัดศรีสะเกษครับ
อ๋อก็คือมีสองด้านเนาะไหนอีกด้านหนึ่ง
มีสองด้านครับ
โอ้อีกด้านมีนะฮะก็ถือว่าพอเราจดวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ มีกลุ่มคนมาสนับสนุนมีมีหน่วยงานรัฐมาสนับสนุน
ครับ มีหน่วยงานจากจังหวัดมา
อืม
มาสนับสนุนครับมาติดตามดู
อืมตอนนี้เขาให้เป็นบรรจุภัณฑ์แบบนี้
ตอนนี้ก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์ครับแล้วก็สนับสนุน บรรจุภัณฑ์มาบางส่วนครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเคนะครับเอาฝากถึงพี่น้องให้เร่งรัดติดตั้งกล่องนะครับเป็นยังไงต้องทำยังไงบ้าง ต้องทำให้เสร็จเดือนไหน
ต้องต้องทำให้เสร็จภายในกลางเดือนกุมภานี้ครับ
โอ้ภายในกลางเดือนกุมภา
เพราะว่าก่อนที่ ผึ้งจะหาที่อยู่ได้
อืม ตอนนี้ผึ้งเยอะไหมถือว่าเยอะไหม
ตอนนี้ผึ้งเยอะอยู่ครับ
ไหนพาไปดูหน่อยนะว่ามีมีตัวอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็นี่คือบรรยากาศของกลุ่มเลี้ยงผึ้งนะครับ ติดตั้งกล่องตัดแล้วก็มาตั้งแบบนี้ หลังจากนี้ก็จะไปติดตั้งอันนี้ใกล้ๆบ้านก็ยังมีเนาะ
ครับผม
นี่ฮะวิธีการติดตั้ง มีอะไรบ้างวิธีการติดตั้ง
ก็มีมีหลักครับ หลักแล้วก็
อ่ามีหลัก
หลังคาครับ
หลังคา อันนี้เข้ายังนี่
เข้าแล้วครับ
โอ้แต่ขนาดอยู่ใกล้ๆบ้านก็ยังมีเนาะโอ้ครับ
ไม่ออก
แสดงว่าภายในเดือนนี้ต้องเสร็จเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
ถ้าถ้าไม่เสร็จจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่เสร็จก็คือไม่ทันผึ้งแล้วครับ
<laughs> ปิดฤดูกาล
ไม่ทันเดือนห้าครับ ก็จะเป็นก็คือจะเก็บน้ำหวานไม่ทันครับ
อ๋อ
ไม่ทันในช่วงแล้งครับ
โอเค
ก็จะเป็นช่วงฝน
โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ